ข้าวมุ้งมิกวันนี้ อืม
อืม
<laughs> ต้องอื้อก่อน มีอะไรกินครับมุ้งมิกวันนี้ครับ รีวิวหน่อยรีวิวหน่อยเร็ว
มีไข่กับ
อ่ะ
อันนี้อะไร
ยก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 ให้ เอฟ ซี ดูหน่อย อันนี้คือผัดพริกแกงหมู
อ๋อ
นี่ผัดพริกแกงหมูครับท่านผู้ชมครับ
อืม
นี่ครับน่ากินมากเลย แล้วก็นี่ครับ มีไข่เจียวด้วยครับ
อืม
ไข่เจียวหมูสับนะ
อืม อ๋อ
เดี๋ยววันหลังน่ะจะทำอ่าจะจะมีขั้นตอนทำให้ให้ เอฟ ซี ดูแต่วันนี้เรากินข้าวก่อนเนาะอืมมา กินข้าวครับผมคุณไม่กินเลยลุยเลยครับลุยเลยอ่ะ ชอบอันไหน จัด พี่น้องครับไม่กินข้าวน้ำกันครับมื้อนี้ครับมีผัดหมูเนาะผัดหมูผัดพริกแกงแล้วก็มี ไอ้นี่
ไข่เจียว
โอเคลองดูลองดูอร่อยไหมฝีมือกินเที่ยวเลี้ยวเลาะไม่ต้องห่วงนะมุ้ย นะครับพี่น้องแซ่บน้ำกันครับ
อืม
อร่อยไหม ยอดโอ้น่ากินมากเลย วันหลังน่ะเดี๋ยวพี่จะทำขั้นตอนการทำให้ เอฟ ซี ดูแต่วันนี้นี่
อืม
คือเรารีบไปทำงานไง อืมเราก็เลยแบบกินกินกันก่อนเนาะ อืมอร่อยจริงๆการทำไข่เจียวหมูสับนี่มันก็มีสูตร
อืมทำยังไง
อืมเดี๋ยว คืออย่างนี้มุ้งมิกสูตรของกินเที่ยวเลี้ยวเลาะนี่นะเราจะเอาหมูเนี่ยไปผัดให้สุกก่อน แล้วปรุงเครื่องเลย
อืม
แล้วใส่น้ำมันพืช หมูต้องสุกก่อนนะครับ ไม่ต้องไปตีไข่นะ ไม่ต้องไปต่อไข่ตี
อืม
พอหมูสุกปรุงเครื่องเรียบร้อยอ่ะเราต่อไข่ใส่กระทะเลย มันจะออกมาเป็นรูปแบบนี้เลยนี่ให้ เอฟ ซี ดู เดี๋ยววันหลังจะทำทำให้ดู สุดยอดมาก โอเคเซิร์นแซ่บ
อันนี้เป็นเป็นหมูสับเหรอครับ
อันนี้เป็นหมูสับครับไข่เจียวหมูสับถ้าวันไหนถ้าไม่มีหมูก็จะเอาเนื้อคน <laughs> น่ากลัว เห็นบอกเมื่อวานอะไรอะไร สั่งชุดทำงานทำงานอะไร วันนี้ไม่ต้องทำงานแล้วสิ
อืมให้ชุดมาทำงานแทน
<laughs> ให้ชุดไปทำงานแทน ถึงว่าใครตัดต้นไม้อยู่หน้าบ้าน แปลนเบิดเลยชุดใช่ไหมมุกมิก
อืม
ชุดชุดมันไปทำงานแทน
ชุดมันทำแทน
มุกมิกสบายแล้วสิไม่ต้องไปทำแล้วไม่ต้องตัดต้นไม้แล้ว มุกมิกเชิญชวน เอฟ ซี กินข้าวหน่อยสิอร่อยมากเลย พูดเป็นไหม
อืมพูดยังไง
เอาสวนกินเที่ยวเลี้ยวเลาะเรามีทุกอย่างเดี๋ยวจะรีวิวให้ เอฟ ซี ดู
อืม
อืม
รีวิวสวน
ใช่
วันไหน
นี่แหละเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีเวลาก่อนเพราะว่า
ช่วงนี้งานเยอะเหรอ
ใช่ใช่ต้องไปงานเดี๋ยววันนี้ก็ต้องเตรียมตัวไปงานใช่ไหมมุ้งมิกด้วย
อืม
ทั้งกล้องทั้งอะไรเราก็ต้องพร้อมเนาะ อืม โอ้ยแซ่บหลาย พี่น้องครับมื้อนี้กินอาหารแบบออกไทยๆยังน้อยเนาะอาหารง่ายๆบ้านเฮา แบบราคาย่อมเยาประหยัด
อืม
เขาเรียกเมนูอ่าเมนูเคลียร์ตู้เย็น เดี๋ยวที่หน้าเราก็จะเดินทางแล้วเข้าสู่อีสานบ้านเฮาแล้วก็จะไปกินอาหารป่าอะไรเดี๋ยว เอฟ ซี จะได้เห็นว่า อาหารป่าเรามีอะไรบ้างไม่ใช่ไปกินในป่าเหมือนมุ้งมิกว่านะอาหารป่าเขาทำกินที่บ้าน
เอา เหรอ
บ้าหรือเปล่ามุ้งมิกไปกินอาหารไปกินอาหารป่าบอกชวนไปกินในป่าถึงจะเป็นอาหารป่า
นึกว่ากินในป่า
คักได้ดีว่ะ แถวบ้านมุ้งมิกอาหารป่าอะไรดัง
เห็ดไงหาจาก
ที่ที่แม่ที่แม่ทำให้กินประจำ
เห็ดไงหาหามาจากป่า
เห็ดหามาจากป่ามีแต่เห็ดนะน้อยฮะ
ใช่ไหม
รู้ไหมบ้านพี่อะไรดัง
อะไร
พุ
ฮะ
พุดัง
อ๋อ
จุดที่ไรดังตูมตูมเลย
ที่ไหนก็ดัง
อืม อืม เป็นไงฝีมือกินเที่ยวเลี้ยวเลาะ
อืม อร่อยเลย
แนะนำสูตรด้วยเพราะ
อืม
สูตรอ่ะ คือมันก็แล้วแต่สูตรใช่ไหมแต่ว่าของเราเนี่ยเราทำเองกินเองร้อนๆอย่างเงี้ย มันจะได้อรรถรสในการกินช่วงนี้เรางานยุ่งอยู่ก็เลยไม่มีเวลาทำแต่ก็ไม่เป็นไร ถ้าว่าง
อืม
มีเวลาปุ๊บเราก็จะทำสูตร
อืม
ขั้นตอน
และอธิบายไว้ก่อนได้ไหมว่ามันมีอะไรบ้าง
ได้ได้ตัวนี้ใช้พริกแกงแล้วก็ใช้พริกเนี่ยใช้พริกสด อืมก็มีมะกรูดมีใบมะกรูดด้วยนะครับ
อืม
ถั่วนี้ก็เราต้องใช้ถั่วอ่อน อย่าไปใช้ถั่วแก่ ถั่วฝักยาวนี้ต้องเก็บฝักอ่อนๆมา อืมนี่สูตรของเขาตัวเล็กๆอ่ะไอ้ที่มันอ่อนๆนะ
ไอ้ที่เพิ่งเกิด
นะไอ้ที่เกิดมาแบบเท่ามุมิกอ่ะกำลังเป็นหนุ่มอะไรแบบนี้เอาก็เท่าพี่ไม่ได้มันกินไม่ได้ อืม <laughs> นี่แหละ สูตรของเราเราต้องคิดค้นขึ้นมาเอง จะได้ร้อนๆอร่อยเนาะ วันนี้เป็นอาหารไทยครับพี่น้องครับเป็นอาหารไทยเนาะง่ายๆกินข้าวแซ่บๆไปน้ำกันเด้อพี่น้องเลย โอเค อิ่มแล้วทีนี้
อืม
ลาเนาะ
อืม
เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าเนาะมุ้งมิ้งเนาะ ครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้ครับกินเที่ยวเลี้ยวเลาะเนาะนำเสนออาหารครับอาหารง่ายๆเมนูประหยัดนะครับทุกคนทำได้ผู้ใหญ่ทำดีเด็กก็กินได้วัยชราก็กินดีอืมประมาณนั้นนะครับไข่เจียวหมูสับบ้านเฮาง่ายๆพี่น้องแต่ว่ากสิเป็นสูตรของกินเที่ยวเลี้ยวเลาะอร่อยๆเนาะแล้วก็จะมีนี่พริกแกงหมูเด้อพี่น้องเด้อครับผมเมนูหน้าอืมมื้อหน้ากินเที่ยวเลี้ยวเลาะสิพาไปเฮ็ดหยัง อ่าสิไปเที่ยวใส่เออบอกไว้น้ำครับสิมีแผนออกต่างจังหวัดแล้วก็สิไปเฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่งเด้ออืมอีสานบ้านเฮาง่ายๆเลยฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้เฮาเอาไว้ส่ำนี้เนาะกินข้าวไปพร้อมๆกันครับพี่น้องครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามมาโดยตลอดเลยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ